วันนี้เราจะไปกรุงเทพกัน ครั้งนี้เราถ่ายให้ลงดูเป็นรอบที่สองแล้ว ไปกันเลย แล้วตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้เราถึงลีแล้วมากินอาหารตามสั่ง แล้ววันนี้เราก็มาอเมซอนนิดหน่อย มาแวะซื้อชาไปกินเล่นๆ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้ว บรรยากาศดีมาก แล้วนี่มาแล้วน้ำชาไทยของโปรดของเรา และตอนนี้เราก็กำลังจะไปจังหวัดตากเพื่อไปซื้อของฝากไปกรุงเทพกัน ตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้ว มาดูสตรอเบอรี่ที่เป็นเป้าหมายของเราในวันนี้จะเจอไหม และตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์ และถึงต่อไปนครสวรรค์ แล้วก็ไปอ่างทอง แล้วก็อ่างทองใกล้จะถึงกรุงเทพแล้ว นี่แล้วก็มาถึงอยุธยา แล้วพอเสร็จธุระทางบ้านแล้วเราก็มาเที่ยวทะเลกินอาหาร นี่แล้วก็ปูมาส่งแล้วพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้น่ากินมากมาก อือหือนั่นนี่ปลาหมึกโอ้โหมันจะน่ากินอะไรเบอร์นั้นกับพี่ โอ้ โหอันนี้เป็นกั้งว้าว โอ้โหน่ากินมาก อันนี้ก็ กุ้งปูที่เขาแกะแล้วซูม โอ้โหซูมใกล้ๆ อันนี้เป็น
น้ำแข็งมันไม่ได้เลย
โอ้อันนี้เป็นผัดสตอ โอ้โหกุ้งตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นร้านยำวอนแซบนะครับโอ้โห ว้าว น่ากินมาก ไปคำแรก โอ้ โหอร่อย อันนี้เป็น กุ้งทอด ราดซอสมะขามนะครับ และอันนี้ก็เป็นปูดองโอ้โหทุกคนดูไข่ โอ้โห แล้วดูเรากินงาม น่ากินขนาดนั้นแล้วตอนนี้กั้งก็มาเสิร์ฟแล้ว แล้วเราก็ มากินปูไข่ดองกันบ้างนะคะ โอ้โหแล้วห่อสาหร่ายแบบนี้โหน่ากิน นี่เป็นกุ้งทอดซอสมะขามโอ้โห อร่อยมาก มาตัดภาพมาที่บ้านแล้วก็ มาป้อนอาหารนกอันนี้น้องเต้าหวยเดี๋ยวจะ ทำคลิปรีวิวนะคะแต่ว่า น้องไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เราก็ใกล้จะกลับมาแล้วเราก็ มาแวะทานอาหารเช้ากันก่อนโหแต่อาหารเช้าน่ากินมากมีกะเพรา มีต้มจืด มีน้ำพริก แล้วก็มีกะเพราอีกแล้วสั่งเบิ้ลมาคำแรกกินไป อร่อยมากอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่าง แล้วก็มีไข่เจียวแล้วนั่งติดวิวทะเล แล้วก็จะกลับไปแล้วแล้วก็มาแวะดูหอยแครงโอ้โห โอ้โหเท่ามือหอยแครงอะ โอ้โหอะไรจะใหญ่เบอร์นั้นน่ะ ด้วยแค่นี้โอ้โหเท่ามือ แม่เจ้าใหญ่เกิน